ค่ะมาจากบริษัทไทยเอเวอเรสต์สาขาอำเภอน้ำสมนะคะ วันนี้มา ติดตามผล ฟื้นฟูยางหน้าตายนะคะ แต่ว่า สวนนี้น่ะได้รักษาไปแล้วนะคะ ห้าครั้งนะคะ ตายจากยาฆ่าหญ้าที่ฉีดพ่นถูกหน้ายางนะคะ แล้วกลับมากรีดได้เหมือนเดิมค่ะ ในถ้วยนี้คือสามมีดนะคะ หน้าหน้ายางก็ฟื้นฟูจนกรีดได้ทุกต้นนะคะ ที่สวนของคุณแม่พาดนะคะ จะไม่มี ยางที่หน้าตายนะคะ ปกติแล้วจะหน้าตายเกือบทั้งสวนนะคะ จากยาฆ่าหญ้านะคะ นี่นะคะ ในถ้วยจะเป็นสามมีดนะคะ ยางแต่ละต้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะคะ ว่าจะ ฟื้นฟูขึ้นมาได้ประมาณไหนนะคะ แต่ว่าความแตกต่าง จากเดิมนะคะ ยางจะขาวนะคะ เปอร์เซ็นต์ยางจะดี รู้สึกว่าเข้มข้นขึ้นนะคะ วันนี้เรามาบำรุงต้นยางนะคะ เพราะว่าวันนี้จะเก็บ ยางแล้ว นี่นะคะ ยางสามมีด จากยางหน้าตายจากยาฆ่าหญ้านะคะ สามารถคืน กลับมากรีดได้ ทุกต้นในสวนนะคะ ใช้เวลาแค่สี่เดือนค่ะ ตอนนี้ในสวนของคุณแม่พาดจะไม่มียางหน้าตายหลงเหลืออยู่เลยนะคะ นี่นะคะ แต่ละต้นนี่ จากความแตกต่างนะคะ จากที่อื่น เปอร์เซ็นต์น้ำยางจะดี น้ำหนักก็ดีค่ะ